เก็บกักความชื้นได้ดีเลยค่ะ ให้น้ำให้ปุ๋ยนี่ก็จะอยู่ได้โดนแดดจะบ่เผา ลักษณะการแตกกอถือว่าโอเคค่ะ สมแล้วค่ะ สมที่เป็นอ้อยพันธุ์ใหม่อยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็คือเอาเศษใบอ้อยค่ะ พี่น้องเคลียร์เศษใบอ้อยลงในร่องอ้อยนะคะ ลงในหลุมอ้อย ลงในร่องอ้อยค่ะ พี่น้องที่เฮาปล่อยน้ำใส่นะคะ เพื่อ ปกคลุมหน้าดินนะคะ พี่น้องเพื่อปกคลุมหน้าดิน บ่ให้หน้าดินอ้อยแห้งค่ะ ที่เฮาเคลียร์ใบมันขึ้นไว้ตอนนั้นนะคะเพราะมันเป็นอ้อยตอเนาะมันก็สิมีใบค่ะนี่ ที่นี่เฮาก็เคลียร์ลงค่ะ พี่น้อง เคลียร์ลงไว้ คลุมหน้าดินไว้ค่ะก็จะได้บ่ต้องให้น้ำบ่อยค่ะ พี่น้อง ข้อดีคือบ่ต้องให้น้ำบ่อยแล้วก็เป็นปุ๋ยน้ำค่ะ เป็นปุ๋ยน้ำนะคะ อุ้ยแต่ว่ามดแดงหลายบักคักค่ะ พี่น้องในแปลงอ้อย บ่ได้มีผลต่ออ้อยนะคะ แต่มีผลต่อคนเนี่ยค่ะ พี่น้อง คือแบบว่า ย่างไปแล้วไปเหยียบอันมดแดงค่ะ โอ้ยคันบักคักนึง เคลียร์ไว้เคลียร์ลงร่องแล้วค่ะที่นี่ค่ะ คลุมหน้าดินค่ะ ลดการให้น้ำค่ะ พี่น้องประหยัดน้ำไปในโตนะคะ จะได้เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นนะคะ พี่น้องค่ะ
เบิดฝนแล้วก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เบิดฝนแล้วค่ะ เบิดฝนแล้ว ต้องคลุมหน้าดินซอยค่ะที่เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นที่น่าพอใจค่ะ พี่น้องเป็นที่น่าพอใจการแตกกอของศรีสำโรงที่เป็นอ้อยตอนะคะ เป็นที่น่าพอใจเลย เพราะว่าเขาก็ต้องได้ตัดออกคือกันนะคะ เพราะว่า หน่อขยงขึ้นมากะ จะได้ตัดออกอีกรอบนึงอยู่ค่ะ เพื่อสิบ่ให้มันแย่งอาหารต้นใหญ่นะคะ พี่น้อง เนี่ย นี่คือให้น้ำไปแล้ว ที่จริงอะค่ะ พี่น้องอยากให้อันนั้นจักหน้อย ต้องกบโค้นจักหน้อยค่ะ กบโค้นไว้ กบโค้นแล้วก็เคลียร์ ใบอ้อยเก่าลงนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ให้น้ำนะคะ ปล่อยแบบระบบน้ำราดนะคะ พี่น้องเพราะว่าบ่ได้หลาย แต่ถ้าหลายเขาจะวางยังอยู่ ให้เขาจะวางระบบน้ำหยดนะคะ อันนี้ให้ระบบน้ำราดไปสักก้อนค่ะ พี่น้อง โอ้ยมดกัดคันอีหลี มดแดงหลายค่ะ แต่ว่าบ่ได้มีผลต่ออ้อยค่ะ แต่ความคันนี่สุดยอดค่ะพี่น้อง เนี่ยนี่ให้แล้ว หญ้าก็จะบ่ค่อยหลายค่ะพี่น้องเพราะอันนี้ใบอ้อยเก่าคลุมไว้หญ้าจะบ่ค่อยเยอะ คลุมหน้าดินค่ะเป็นการคลุมหน้าดิน ซอยได้หลายเลยนะคะพี่น้องซอยได้หลายเลย ซอยชะลอความชื้นช่วยเก็บกักความชื้นได้ดีเลยค่ะ ให้น้ำให้ปุ๋ยนี่ก็จะอยู่ได้โดนแดดจะบ่เผา น้ำระเหยไปไหวค่ะพี่น้อง แต่ละกอก็หลายเติบนะคะพี่น้องเป็น10อะค่ะเป็น10นี่เฮ็ดไปน้ำทายทำไปน้ำที่ ซี เรียนรู้ไปน้ำค่ะไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันสำหรับอ้อยพันธุ์นี้นะคะสำหรับศรีสำโรง1แล้วเราก็ได้เฮ็ดเป็นอ้อยตอแล้วนะคะ มดกัด เสียเซลล์ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะเบิ้งนี่คือดินที่เขา เคลียร์ใบอ้อยไปกบไว้นะคะมันก็จะเป็นดินที่เฮ็ดให้ดินร่วนซุยเพิ่มขึ้นค่ะพี่น้อง ให้ดินร่วนหลายขึ้นแล้วก็ใบอ้อยก็จะเป็นอาหารของพืชไปอีกนะคะ เนี่ยค่ะ งามอยู่ค่ะพี่น้องถือว่างามอยู่ ลักษณะการแตกกอถือว่าโอเคค่ะ สมแล้วค่ะสมที่เป็นอ้อยพันธุ์ใหม่อยู่ค่ะพี่น้อง ที่ได้รับการรับรองที่ผ่านการวิจัยมานะคะ กอนี่บักย่างหลายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังนะคะพี่น้องเบิ้ง ให้เบิ้ง นี่คือ ดินที่มีการทับถมของ เศษใบอ้อยนะคะเศษหญ้าเศษใบอ้อยนะคะ ดินก็จะดีนะคะพี่น้องขุดลงไปข้างล่างนี่ก็จะเจอแต่อัน ไส้เดือนค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็น เฮาเฮ็ดเฮาบ่ได้ฉีดยามันก็เลยขี้กระเดือนหลายไส้เดือนหลายค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้กะฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มดกัดค่ะคัน ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ